เงี้ยนคิดอ่ะ มันทั่วๆ เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามยาช้าออกเล่นออกเล่นหัว เอาเข็มมันแตง แตงทีนี้แตงออกเดี๋ยวแตงแหม ทีนี้
เดี๋ยว
มันออกอ่ะ ปล่อยมันปุ่งออกมาน่ะกวักกวักกวักแล้วก็เอาสายตีเตือนมะเขือนะเข้าใส่ แล้วมาแตงเนี่ย
เงี้ยนออก
ผักมา ผัก บ้านๆ
ซูมอยู่ไปพอหมอฟัน ถอนเขี้ยวแป๊บเดียวเสร็จ
พอเปิดกับแป๊บเดียวชีจะใช้สองเกมช้ายัง
อืม
ยังเจ้ากระจุกออกละ
บ้านนั้นให้แต่ให้แต่หน้าตาจะรอลดคน เขี้ยวหักไปสีชี้ เขี้ยวหน้าน่ะ สีชี้ หมอบอกว่าโอเค ใจเย็นเดี๋ยวหมอจัดการให้ ฉีดยาชาแตงแตงเข้าที่นี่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  ที่แต่เข็มมันซื่อนะเอาครีมบิด เข็มงอเอง แตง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 
ไปหนูเขาหมัวเมา ลุงว่าเมาแล้วชวนไปได้
ไอ้ฮับปลาสูที่นี่นะสูมีปัญญาหาตังค์มาได้
ไปเดินแอลชมวิว
โอ้เดี๋ยวจะได้กระตึงได้เสียน้ำขวดเนาะ
แก้วกระดิ่งเดียวความเอาแก้วอ๋อ
น้ำอย่างน้ำเปล่า
น้ำอย่างก็ได้แก้ว
น้ำส้นตีนเนาะ
น้ำขวดกับตาก็น้ำแก้วอ๋อเอาอย่าติ้วขวดกับติ้วแก้ว
ขอตังค์มาหน่อยห้าสิบบาท
มาไปแก่ได้ เดี๋ยวถูกอย่าไปแหลกน้ำให้อยู่
สิบห้าบาทนั่นเหรอเนี่ยเนี่ยครบสตางค์ไปเช้านะ
นะ
เนี่ยก็ได้นะไปก็ได้นะ
คือปอกก่อน
เนี่ยการกับเนี่ย
หูจะไปไหน
โอเค
อืม ไปซื้อที่ไหนใครจะไปส่งเหรอ
กิโลมา ซีเหล็กมาออก
จ้า
ซีเหล็กออกออกกิมดึงปึ๊ดเดี๋ยวซีสองปึ๊ด
ไหนผูกใจไหนมะ
ปึ๊ด
ไปผูกใจไหนมะ
ไปปูไตไกลมาครับ
เสียงดังอย่างใกล้นี่นะ
ไปปูไตปูไตมาครับอีกอะ เมื่อเฟิร์น
เจ้านี่ไอ้เหี้ยเลย
อืมอ่ะ
เชียงน้อยเชียงราย
ลูกเดียวกับลูกเดียว
ไทยปานานี
ลูกเดียว
น้องไทย
ฝรั่งฝรั่ง
อืม
แรงหน่อไม้ดองมาดิ
เอา
แรงหน่อไม้
กะหล่ำพวงยังไม่เชี่ยว
ตัวดำเนี่ย ตัวดำมาตัวดำมากัน
นี่กะ
เท้า
เนี่ยนะมาไปกินเหล้าได้
กำเดียวไหนหรอ
ค
เอ อ
องคัง
แมว
น้อง
แมวกินไก่
ไหน
ตะกล่อง
แมวแมวแมว
แมว
กัดกัดกันเหงาชุอีอีหนึ่ง
ชอบกินไก่อ่ะ โอ้เก็บอย่างดี
เย็นมาก
อันได้มันเหม็นนี่หรอ
โอ้แมวดำเนี่ย
ตู้เย็นเหม็นชม
ไอ้แกเหรอ
ไปให้ปีอะ
แมวดำ แมวดำนี่คือ
เออเนี่ย
เบื่อ โอ้กวาดเลยกวาดเลย
ทำลายชายทะเล
เจ้า โอ้ย
ตะกล่องกัดไปกัดเหงา
เออมัน
นี่เข้าหมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าถึงมาบุญอยู่นี่น่ะ
ทำเมนูเนี่ย
อยู่ในกระบุนกันนั่นน่ะ
ทำเมนูไฟ
เย็นเจี๊ยบ
สลับ
แกงเย็น
ออกไป
ถ้ามีเฮ็ดทอไผ่ล้ำ
ไปแล้วจังนะ จังไปละ
ผมรู้เรื่องเหรอ
อยู่ในกระซุนกันนั่นน่ะที่
จังนะ
อืมสักน้อย
กันยันซุนกันนั่นน่ะ
ไปแล้วจังนะ
หนึ่งได้ไหมเนี่ย
แนกแล้วหนึ่งเยอะ
โอ้ ย
มา
สุดยอด ยกป้อมใครนี่ หยุดไม่ได้
นี่
กินข้าวกันเถอะ
ไม่นะ
อ่า
ไหนไหน
วันนี้จะให้เตะฟุตบอล
เชียงรายเอฟ
หวด
ไปไหน
ซีเหรอ อะไรนะเชียงรายยูไนเต็ด
เชียงรายยูไนเต็ด
ไปไหน
เข้าหมา
อยากดูไปไหน
หวดให้แล้วก้านหวดนี่ถ่าย
อยากดูไปไหน
น้ำ
เจ็ดหวดมาก้านมาก้านหวดให้แล้ว
ไปไหน อย่าเป้า ไปไหน อย่าแม่ไป
เดี๋ยวเขาไปเยือนเขานะ
โอ้
อืม
ขึ้นมา
ไปเยี่ยมเยี่ยมมากอกเขาเยี่ยมอย่าง
อุ้ยว่าจะไปวัดนั่นวันใดวะ
ไหน
วัดที่ไม่สวยอ่ะ
อ๋อ วันไหนพูดถ้าว่างอ่ะ ขนาดไปย้ายยำได้ไป
มาชี
อุ้ยใครไปตัวยวะจะไปหันวะ
มาชีที่ห้องน้ำที่ห้องน้ำ
ไปที่ โอ้ห้องน้ำห้องน้ำแบนออกไปแบน แบน
ขอเก็บตังค์กันเพิ่น ใจให้ปลาไปอ่ะ
แบนออก แบนออกนะ ไม่แบน
มัน
แบนไม่แบน
มัน หอนลำไป
แบนลองแบน แบนเลยไม่แบน แบนไม่แบ
อืมอืมเอวที่ขาดไปเอว
น
ถ้าผีวิเอลสมัยจิตใจ
ใช่ไหม
เอลนี่นะลบแห้งป่ะ
อืมเอว ขาดเอว
โล
ห่อน
เล่น
โอ้อยู่
รองเท้า
ครูบาคำล่าวัดนั่นนะ
บนลมเย็นนะ ถูเห็นนะแล้วก็ลมเย็นน่ะ
อืมอยู่ไปดอย
โอ้นั่นคนไม่ฟิวเนาะ
อืม
ไม่ต้องไปดูของเสร็จละ ของ ของม ของก็มาทับปีนปีนี่ มางามแล้วมางามแล้ว
ไม่แม่สอนเจอ
จะเอาอย่างพระแม่จามเทวี
เอาไป
ขอบคุณอย่าง
ไปตู้
มีท่านหมด พระแม่จามเทวีพระนางสามผิวเมีย โอ้
ไอ้ยังกินยังเหรอ
จะเอาอย่างหลวงปู่เงินหลวงปู่ทองหลวงปู่ทวดหลวงปู่มีรูปปั้นในท่าน
บอสสีวิชัยกับเนี้ย
อืมครูว่าสีใช่ไหม เดี๋ยวกับครูบาลิยศาสตร์ไง บาน
เนี่ยมองมองตุ๊กเนี่ย มันโต้ยถึงหวานอย่างนี้โอดโอดน่ะ
แกงหน่อไม้ดอง
อุ้ยงามกับเขา
เคยๆเนาะ หูดเดียวมัน หลวงเลย
หมดนี่กับบอตีนเนี่ย ตีนที่มัน
ล่างเข้าน้ำ ล่างเข้าน้ำได้เนี่ย
อุ้ยสี่เอากี่ สองบาท
ล่างหมดอ่ะไม่จับเนี่ยมือเนี่ยแค่แบบ
ใช่มากมีคนใส่ตัง
คนแบบนี้ไปเฮือกกันเนี่ยคนให้ซื้อเอาไว้
อืม
อุ้ยซื้อสองบาท
อืมใส่ตัง
ล่างเข้าน้ำวะเจ้า นี่กับแพท หมื่นเข้ามาได้อ่ะ ย่ำได้อ่ะ
ไฟอาบน้ำมันรู้เนี่ยกะ
หมดท่อ
ให้ให้ชมพูความ
ล่างจิ้มฟ้องว่าหมื่นขนาดนั้นได้นะเลยนะ
แค่ความ
มัมมี่
เอาให้ไปให้อ่ะ
ฮะ
ไฟอาบน้ำคนสุดท้าย
เอาให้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 ความอ่ะ
โอ้เขาย่ำหมื่นตลอดเลยนะทุกล่ามเลยเนี่ย
มันเจ็บหลังนี่
ไปเยี่ยมใส่รองเท้าไป
ข้างเจ้าหลังแล้วก็
อาบน้ำใช้รองเท้าเข้าไป
ข้างหลังไหน
กดไหนย่อบะเห็นแน่
เจ็บหลังมันฮะเนาะ
นี่ เป็นยังอย่างมามันจะมีอย่างเหรอ
มาเอาอันนั้นน่ะบุ๊บหลัง
เงา
ข้างหลัง
ไปรับปะ
ไปล่างลูกเข้าไปคนเดียวตัดไหนหัวผ่าหัวนอก
บอกว่าขึ้นแก
ใช่แค่ความอ่ะ ถ้าหัวข้าท้องชมพู
หมาอ่ะ ตอนหลังอ่ะตัวผ้าขึ้นกายอ่ะ
ใส่ชูใส่ชมพูน่ะร่วมมือหมู มือ
ตอนเย็นก็บ่นพอร้อนกินไม่ได้
รอเย็นกินกับข้าว ข้างหลัง
บอกะ
ได้จะกินไหมเนี่ย
ทำ
ข้างหลัง
ให้กินกันน่ะ เข้าอ่ะโดดรถ
ลูกแม่ไปนอนรับนี่ไปรับดีกว่าลูก
ไปก็ลองแอร์ใหม่ไป
ลองแอมใหม่
อืมไป
แอมใหม่
ไปเลย
แม่นอนนอก
ไปเปิดเจ้าเปลืองไฟ
แม่จะนอนนอก แพนด้า
นอนเตะเบิดนี่นอนไหน
ไม่น้องไหนอ๋อ
วันไหนวะ
นอนในห้อง
วันนี้ผมงอกพะล้มแล้วอ่ะ
อืมเฮ้ยล็อกห้องเหรอ
หน่วยมันอย่างนี้ มันก็หน่วยมันก็ติด
กินก็ได้
เนี่ย มันจะได้หืม
หน่อยอะ หน่อยสาลี่หน่อยอะ ฮะ
ขาวยังหน่วยมันก็ติดเนี่ย
มองไม่เห็น
หืม
อืม
หน่อยอะ สาลี่หน่อยอะ
ไม่เหรอ
อืมเนี่ย
อยู่น้อยๆเนี่ย
น้อยๆเนี่ย
อืม
เนี่ย มันก็มันก็ติดอ่ะ
เดี๋ยวละ
ไม่ชอบสลีแล้ว
เขาก็ใส่ไปเลย
เขาอก
นี่ล้ำกว่า
อืม
ที่หงกินเนี่ย
นอกนอกอ่ะ
กินเถอะ
อืมกินเป็น เจ้าเงี้ยไหลอ่ะ
ห้ามเปยหน่อยถึงจะล้ำ
นี่ ที่มาจิ้มจิ้มพร
นี่มันเปย
แค่จะขาดกำจัดแห่งตัวละ
อืม
ป๋า
ไหนดูหน่อย
มันติดเหงือก
เอาบอกบอกเสีย
ติดเหนียว
ขาดแห่งตัวเหลือหันตัวเดียว
หน่วยอย่างวะเฟิร์ส
เลยอ่ะ
ลูกเดย
นี่
อืม
ไม่หิน
หน่วยหินเลย
หวานเฮ้ย
มันกากลูกเลย
ไปนะ
เดี๋ยวนอกๆอ่ะ
ถ้าจำได้หินได้ยัง
เขาไม่อยากได้แก้ว
โอ้เครื่องก็แม่เครื่องกับสีก็
เดี๋ยวไปซื้อนี่ดีกว่าไว้ให้แม่กินของเจ้า ถั่วแดงลูกเดย
อ่ะ เดี๋ยวนอกๆอ่ะ
ก็ลูกเดยอ่ะยังที่แม่เขากินนะกะ
สีมากอะแล้วไข่มาตุ่มได้หิน
อืม
เข้าแข่งแข่งเขายังมีเรือรอเข้ากำ